ประกาศร่วมงานใหญ่กันอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้สำหรับค่ายเพลงฮอตนะครับ Spicy Disc คุณผู้ชม และสุดยอดลิเกนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างศรรามน้ำเพชรในคอนเสิร์ตยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว ภูมิใจนำเสนอคอนเสิร์ตลิเกออนแอร์ตอนซี้ดแน่แม่จ๋ากับการนำเอาศิลปะ2แขนงนะครับมานำเสนอผ่านเพลงฮิตในรูปแบบของซิทคอมแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับแถมยังมีเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้กับเพลงที่ชื่อว่าลิเกออนไลน์เป็นเพลงนะครับที่แทนคำขอบคุณถึงความรักของแฟนๆที่มีให้กับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเวลาเที่ยงตรงที่ผ่านมานะครับก็ได้ปล่อย MV เพลงลิเกออนไลน์นะครับออกมาให้แฟนๆได้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับทาง YouTube Spicy Disc นะครับซึ่งเพลงนี้นะครับได้พี่เป้วงไม้นะครับมาเขียนเนื้อร้องแล้วก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์โดยมีวง The Roof นะครับมาร่วมทำงานใน part ของดนตรีอีกด้วยส่วนตัวของ MV บอกเลยว่าปังมากคุณผู้ชมมีการนำเอาศิลปะนะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างลิเกมาตีแผ่ความหมายนะครับใหม่การเล่าเรื่องแบบร่วมสมัยมีความ modern นะครับแต่สลับไปกับเรื่องราวของฟากลิเกคุณผู้ชมถ้าใครได้ดูนะน้องแบงค์ก็คือแต่งตัวลิเกนะครับและที่สำคัญนะมีคนบอกว่า MV นี้นะน้องแบงค์หล่อมากนะครับแล้วก็ลุคเนี่ยก็คือเนียบมากมีการใส่ชุดสูทนะครับแล้วก็ลุคพระเอกลิเกคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการรวมตัวนะครับนำเพื่อนๆน้องๆนะครับในคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับมาร่วมแสดงอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นนะครับน้องเฮนนะครับน้องบิ๊กนะครับน้องเบลน้องเต่าครับน้องบาสน้องเอสครับน้องปอยแล้วก็น้องเจนคุณผู้ชมบอกเลยว่าแต่ละคนนะทั้งสวยแล้วก็ทั้งหล่อนะครับอยากให้ทุกคนนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับกับเพลงลิเกออนไลน์นะเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วรู้สึกแบบว่าได้เห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะครับรวมไปถึงเพลงที่แบบว่าผสมผสานแล้วก็ลงตัวกับดนตรีนะแล้วก็น้องแบงค์ร้องเพราะนะ และที่สำคัญ
เปิดมาก็คือเป็น feel แบบว่าเป็นเสียงระนาดใช่ไหมแตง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 ว่าโอ๊ยมันแบบความเป็นไทยมันยิ่งพุ่งพล่าน
ครับ
แล้วน้องแบงค์หล่อจริงทุกคนค่ะ กับท่อนนี้อ่ะไหนแม่ร้องท่อนนี้แล้ว แล้ว
เธอว่ามันจะดีไหมถ้าเธอมากดไลค์พระเอกลิเก เราเสียงลิเก
พระเอกลิเก เตรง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 เตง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 
เตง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 เราชอบแบบนี้มากเลยอ่ะเป็นดูแบบว่านี่แล้วก็มีลิเกในจอ
เราชอบแบบนี้มากเลยอ่ะนี่
เมื่อกี้เห็นภาพไงเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วรู้สึกบอกว่ารักความเป็นไทยด้วยนะและที่สำคัญไปดูกันเยอะๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าเพลงนี้ปังจริงๆนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าเพลงแล้วก็ MV นี้ยังไม่เต็มอิ่มจุใจนะก็สามารถไปซื้อนะครับบัตรคอนเสิร์ตกันได้ลิเกออนแอร์นะครับตอนซี้ดแน่แม่จ๋านะครับและตามไปชมพร้อมกันนะครับในวันเสาร์นะครับที่30 สิงหาคมนี้ก็อีกประมาณ 1 เดือนนะครับณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ จับจองซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ All Ticket นะครับในร้าน 7-Eleven นะครับทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่เว็บไซต์นะครับ All Ticket นะครับบัตรราคาก็สามารถเรียกกันได้คุณผู้ชม 5,000 บาทครับ 3,500 บาท 2,500 บาท 2,000 บาท 1,600 บาท แล้วก็ 1,200 บาทนะครับเราเชื่อว่าแฟนๆนะครับพ่อยกแม่ยกไปกันอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตลิเกออนแอร์ตอนซิดแน่แม่จ๋าแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะลิเกออนไลน์นะครับเราเชื่อว่าทุกคนต้องชื่นชอบเพลงนี้อย่างแน่นอนครับ
Okay.
แม่ดูมีแล้วเป็นไงเป็นไงบ้าง
เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าดูลิเกนะแต่ว่าไม่ได้ดูแบบว่าแต่ว่าไม่ได้ดูทั้งเรื่องแต่เห็นแล้วคือรักความเป็นไทย
อืมอืม
รักความเป็นแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับก็แต่ละคนก็คืออย่างที่บอกไปว่าลงตัวมากกับ MV เพลงนี้นะครับทั้งเพลงทั้งมีการแบบว่าดนตรีนะครับที่ลงตัวลงไปถึงที่บอกไปแหละน้องแบงค์หล่อมากนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่แต่ละคนที่มาร่วมงานนะก็คือ
หล่อจริง
ร้องรำไล่รำกันแบบว่าอ่อนช้อยมากคุณผู้ชมเห็นแล้วคือต้องปรบมือให้กับเพลงนี้กับลิเกออนไลน์
โอ้ หล่อแบบหล่อไม่ไหวอะทุกคนค่ะ
ใช่
ใครอยากเปลี่ยนเมสบอกว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้ไม่เป็นไรค่ะหัวใจเรามีหลายห้องเราสามารถมีเมนได้หลายคน
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะแบบมีเมนอยู่แล้วถึง7คนด้วยกัน <laughs> คุณสามารถมีคนที่8ได้ก็แบ่งกันอยู่ไงแม่หัวใจห้องหนึ่งก็แบ่งไว้2 คน
ได้ อ่าสามารถอยู่แบบว่าเบียดเบียดกันได้
เบียดได้หรือว่าพวกเราจะขยายก็ได้ <laughs> หัวจิตหัวใจของพวกเราค่ะสามารถขยายได้นะทุกคนรู้ยัง ไม่ต้องมีแล้วปอดตับไตมีแค่หัวใจให้เธอก็พอ <laughs> เฮ้ยจะบ้า นะแต่สมัยก่อนเขามีการขิงกันนะแม่ว่าแบบว่าใครที่แบบเก่งนาฏศิลป์ใช่ไหมเขาจะต้องมีการแบบว่าดัดแขนไหนแม่ไหนแม่ได้ขนาดไหน ดัดแขนได้ขนาดดัดนิ้วได้ขนาดไหน
นี่เคยแบบว่าประกวดรำวงมาตรฐานนะ
อ๋อไหนลองดีว่าดัดนิ้วได้ถึงไหนดัดนิ้วแม่นี่ก็ตั้งวงจัง <laughs> ได้ถึงไหนได้ถึงไหนเธอหันให้เขาดูทางนี้สิ
อะไรนี่หรอ ดี
หนูได้แค่เนี้ยได้แค่เนี้ยน้อยมาก
นี่
เพราะว่าแบบว่ามือไม้แข็งมาก <laughs> แข็งมากทุกคนไหนพี่ต้นเท่าไหร่
เดี๋ยวไปหัดเพิ่ม
หัดเพิ่มอีกนะ แม่จะขึ้นไปรำกับเขาไหมถ้ามีโอกาส
ฮะ ถ้าน้องแบงค์ชวนไปได้นะไปบอกว่าแป๊บแป๊บก็ได้
แป๊บๆก็ได้
เห็นแค่มือก็ได้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับลิเกออนไลน์นะ
หนอหวังว่าทันทุกด้อมวันหนึ่งจะได้ไปเยือนนะคะ ลงลิเก
<laughs> ขึ้นเวที
หนอขึ้นเวทีขึ้นเวทีเลยเหรอแม่เอาข้างเวทีก็พอ นี่ใจขึ้นแล้ว
ต่อไปซ้อมร้อง
ซ้ำร้องซ้ำเต้นกันนะจ๊ะทุกคน